สวัสดีครับคุณครู คลิปนี้นะครับก็จะมาดูนะครับวิธีการที่จะ เพิ่มผู้มีสิทธิ์ใช้งานนะครับ เพื่อให้ นะผู้ใช้งานเนี่ยสมัครลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบ DEEP นะครับ นะเพื่อให้ได้ อีเมลนะครับ อีเมลใช้งานระบบ DEEP นะครับหลังจากที่ นะครับผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับสถานศึกษานะครับ ได้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ DEEP ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับก็จากที่แจ้งนะครับให้ ได้ดำเนินการ นะครับรวบรวมข้อมูลนะครับ บุคลากรในโรงเรียนนะครับ เพื่อเพิ่มสิทธิ์และเข้าให้เขาลงทะเบียนสมัครใช้งานได้นะครับ ก็จะมี ข้อมูลในส่วนที่เป็นเลขประชาชนนะครับคำนำหน้าชื่อ สกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ที่เป็นปีพศนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ หลังจากที่คุณครูเก็บรวบรวมข้อมูลได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูวิธีการที่จะ เพิ่มสิทธิ์การใช้งาน แล้วก็ให้บุคลากรได้สมัครเข้าใช้งานระบบได้นะครับ ครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบ DEEP นะครับเรียบร้อยนะครับ ผู้ดูแลผู้ใช้งาน ระดับสถานศึกษา นะครับ ของโรงเรียนนะครับล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็มาดูนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ เมนูที่เกี่ยวข้องนะครับ เมนูที่เกี่ยวข้องก็จะมีผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานนะครับ จะขออธิบาย 2 เมนูนี้นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ไว้โอกาสต่อไปนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องก็จะมาแนะนำนะครับ ครับเราไปดูวิธีการเพิ่มผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานกันเลยนะครับ คลิกที่เมนูผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ที่หน้าผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานในโรงเรียนนะครับ การเพิ่มนะครับก็จะมี 2 ลักษณะนะครับ อันแรกนะครับก็คือเพิ่มทีละ 1 คนนะครับ อันที่ 2 ก็คือเพิ่มครั้งละหลายคนนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีแรกก่อนนะครับ ก็คือเพิ่มครั้งละ 1 คนนะครับ ก็ไปคลิกที่เมนูสร้างนะครับที่อยู่ทางขวาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับข้อมูลที่ต้องใช้สำหรับในการ สร้างผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานนะครับ ก็คือมีคำนำหน้านะครับ ชื่อจริงนามสกุลนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง นะครับ กรณีหมายเลขบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เราเพิ่มผู้มีสิทธิ์ที่เป็นนักเรียนนะครับ ซึ่งสามารถทำได้เนี่ย กรณีนักเรียนติด G นะครับ ก็เอารหัส G มาใส่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นปกติเป็นคุณครูเป็นนักเรียนเป็นผู้ดูแลนายทะเบียนเนี่ย ก็ใช้เลขประชาชนได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ย ของเราเป็นโรงเรียนเนี่ยเลือกที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งสังกัดธปท.นะครับ ซึ่งจะได้เมลที่ต่อท้ายด้วย @obec.moe.go.th นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลบทบาทนะครับ ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 4 บทบาทนะครับ ก็คือ ผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับสถานศึกษานะครับนายทะเบียนนะครับ ครู และนักเรียนนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ ให้ดู1คนนะครับ ข้อมูลนะครับ ตัวอย่างให้1คนนะครับ นายมารวยนะครับ จิตดีนะครับ หมายเลขประชาชน วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ หน่วยงานต้นสังกัดนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยบทบาทนะครับ เราจะเพิ่มเป็นคุณครูนะครับ เสร็จแล้วโรงเรียนนะครับ เรากรอกโรงเรียนของเรานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนของคุณครูก็พิมพ์โรงเรียนของตัวเองลงไปนะครับ จากนั้นเมื่อครบแล้วนะครับ กดที่ปุ่ม บันทึกนะครับ มันก็จะขึ้น pop up บอกว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะมาดูได้นะครับ ในข้อมูลที่เป็น ข้อมูลของผู้มีสิทธิสมัครใช้งานนะครับ เราสามารถเลือกดูได้ ก็เป็นรายชื่อที่คุณครูใส่ไปแล้ว แล้วก็ ที่เพิ่มไปเมื่อกี้นะครับนายมารวยจิตดีนะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณครูใส่ไปแล้วอาจจะมีผิดพลาดในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะครับ หรือว่า เลขประชาชนอย่างนี้ครับ ก็สามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับ ก็แก้ไขแล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีนะครับ สมัครใช้งานในโรงเรียนนะครับ แบบ 1 คนนะครับ ส่วนวิธีการ ลงทะเบียนก็เป็นวิธีการเดียวกับที่คุณครูซึ่งเป็นผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับสถานศึกษาเนี่ยลงทะเบียนก็เป็นวิธีเดียวกันนะครับ ผ่านเว็บไซต์ www.deep.go.th เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นวิธีที่2นะครับ เป็นการ เพิ่มผู้มีสิทธิสมัครใช้งานนะครับ ครั้งละมากกว่า 1 คนนะครับ หรือว่าครั้งละหลายๆคนนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยเราต้องดาวน์โหลด ไฟล์ template มาก่อนนะครับ ไฟล์ template หมายถึง ไฟล์ที่มีการกำหนดไว้แล้วว่าต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แต่ละคนนะครับเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ โดยเราสามารถไปดาวน์โหลดได้จาก เมนูดาวน์โหลด template นะครับ ตรงนี้นะครับ เราทำไปเลยนะครับ คลิกดาวน์โหลด template ครับ จากนั้นเลือกที่เก็บนะครับ แล้วก็ดูว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ save นะครับ ไฟล์ template นะจะเป็นไฟล์ .csv นะครับ ซึ่งเปิดได้ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ก็คลิกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มีคอลัมน์ที่เกี่ยวข้องดังนี้นะครับ มีเลข ประจำตัวประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิดเป็นปีพศนะครับ บทบาทว่าจะให้เขาเป็นครูเป็นนักเรียน หรือว่าเป็นนายทะเบียนหรือผู้ดูแลที่เราจะเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ เป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับ ชื่อกลางถ้ามีนะครับ แล้วก็นามสกุล แล้วก็ชื่อโรงเรียนแล้วก็สำนักงานเขต นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อมูลที่คุณครูเตรียมไว้แล้วของบุคลากรแต่ละคนเนี่ยก็ให้ใส่ข้อมูลตามนี้นะครับ คุณครูอย่าไปสลับคอลัมน์อย่าไปเพิ่มคอลัมน์นะครับ ใช้คอลัมน์ตามนี้เท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้ผมลบ แถวที่ไม่ต้องการออก ทีนี้สังเกตว่าเลขประชาชนนะครับ มันไม่แสดงเป็นเลข 13 หลักนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ให้มัน โชว์เป็นเลข 13 หลัก เราจะได้ตรวจสอบได้นะครับ โดยผมจะคลิกขวาที่หัวคอลัมน์ A นะครับ แล้วก็เลือก Format Cell นะครับ จากนั้นไปที่ Custom นะครับ ที่ General ตรงนี้นะครับ ที่ Type นะครับ จะใส่เครื่องหมาย Sharp ตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ก็จะเห็นว่า ตอนนี้โชว์เลขประชาชนเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ให้คุณครูนำข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนมาใส่แต่ผมจะใช้ข้อมูลตัวอย่างนะครับ ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ผมแทนที่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ สังเกตว่าคอลัมน์เลขประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็บทบาทที่เราจะให้เข้าไปนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ คำนำหน้าชื่อกลางไม่มีนะครับ แล้วก็นามสกุล ทีนี้ชื่อโรงเรียน อันนี้ชื่อโรงเรียนของคุณครูนะครับ ให้เอามาจากในระบบนะครับ ถ้ามีเว้นวรรคก็ต้องวรรคเหมือนกัน ถ้าไม่มีเว้นวรรคก็ต้องไม่มีเว้นวรรคเหมือนกันกับในระบบนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะครับ เสร็จแล้วสำนักงานเขตนะครับ พิมพ์สปป.จุดกระบี่ พิมพ์อย่างนี้นะครับ ไม่มีเว้นวรรคนะครับ ให้พิมพ์เหมือนตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลพร้อมแล้ว พร้อมที่จะ นำเข้าสู่ระบบนะครับ เรากดปุ่ม Save นะครับ เพื่อบันทึกผมย่อไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราเตรียมข้อมูลบุคลากรนะครับ เพื่อจะเพิ่มผู้มีสิทธิสมัครใช้งานครั้งละหลายคนนะครับ ต่อมานะครับเราจะนำข้อมูลที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ อัปโหลดเข้าระบบไปนะครับ ก็ให้คลิกที่อัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจะมี pop-up ขึ้นมานะครับนำข้อมูลผู้มีสิทธิสมัครใช้งานเข้าระบบนะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกไฟล์ CSV เมื่อกี้นะครับ ก็กดที่ปุ่ม Browse ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อกี้ผมเซฟไปตรงนี้นะครับ ก็คลิกแล้วก็ Open นะครับ ชื่อไฟล์ก็จะปรากฏตรงนี้ เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ เพื่อนำข้อมูลเข้าระบบ ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับ จะมี pop-up ขึ้นว่าอัปโหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด โอเคนะครับ สังเกตว่าชื่อที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ก็แสดงมาแล้วในหน้าผู้มีสิทธิสมัครใช้งานในโรงเรียนนะครับ ทีนี้ก็เหลือในขั้นตอนของบุคลากรแต่ละท่านที่จะ ไปลงทะเบียนนะครับในเว็บไซต์นะครับ www.deep.go.th นะครับ ซึ่ง ผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับสถานศึกษานะครับ ก็จะคอยให้คำแนะนำนะครับ แต่ละท่านให้ลงทะเบียนได้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นการจัดการผู้ใช้งานนะครับ เมื่อ บุคลากรนะครับได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูนะครับสามารถเข้าไปจัดการผู้ใช้งานได้นะครับ โดยไปที่เมนูผู้ใช้งานนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตอนเราเข้ามาคลิกที่เมนูผู้ใช้งานเนี่ยสังเกตว่า ต้องใช้เวลาในการ ประมวลผลข้อมูลในการที่จะดึงข้อมูลมานะครับ ตัวนี้อาจจะต้องรอเพราะว่าขึ้นอยู่กับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็ตัวระบบเองว่า มีข้อมูลเยอะมากน้อยแค่ไหน มีคนใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีแสดงเป็น ข้อมูลนะครับบุคลากรที่เป็นผู้ใช้งานของโรงเรียนเรานะครับ หรืออาจจะดูเป็น แยกเป็นบทบาทของแต่ละบุคคลก็ได้นะครับ เช่นอันนี้เป็นนักเรียนนะครับ ก็จะแสดงรายชื่อตามบทบาทที่เราเลือกนะครับ ก็อย่างนี้ ทีนี้เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยครับว่า ข้อมูลผู้ใช้งานมีใครบ้างที่สมัครแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดของบุคคลนั้นๆนะครับ เช่น จะดูข้อมูลที่เป็นนายทะเบียนคนนี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเขาได้นะครับ ข้อมูลบทบาทอะไรหน่วยงานสังกัดอีเมลอะไรนะครับ ชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษเบอร์โทร นะครับอันนี้ แล้วก็โรงเรียนที่สอนนะครับ ทีนี้เราก็สามารถดูข้อมูล เช่นข้อมูลติดต่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลเลขประชาชนเนี่ยจะดูไม่ได้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่ผู้ใช้งานนะครับลืมรหัสผ่าน นะครับเขาสมัครผ่านแล้วแหละ มีอีเมลแล้วก็มีรหัสผ่าน แต่ว่า วันหนึ่งเขาลืมรหัสผ่านเนี่ย ผู้ดูแลผู้ใช้งานก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนรหัสผ่านให้คุณครูก็ได้นะครับ สามารถทำได้ก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่าน แต่ว่าไม่สามารถที่จะ ดูรหัสผ่านได้นะ สั่งเปลี่ยนรหัสผ่านได้อย่างเดียว อาจจะยกตัวอย่างการเปลี่ยนรหัสผ่านของ นายทะเบียนคนนี้นะครับ ที่ใช้อีเมลนี้นะครับ ก็คลิกที่ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ หลังจากกำหนดรหัสผ่านแล้วนะครับรหัสผ่านก็ยังเป็นเงื่อนไขเหมือนตอนที่คุณครูสมัครนะครับ ก็คือ อย่างน้อย8ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กตัวใหญ่สลับกันนะครับ มี อักขระ พิเศษอย่างน้อย1ตัวนะครับ มีตัวเลขอย่างน้อย1ตัวนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็กดบันทึก โอเค เรียบร้อยนะครับ แก้ไขข้อมูลเรียบร้อย ทีนี้เมื่อแก้ไขอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณครูที่เป็นผู้ดูแลนะครับ ก็คือแจ้งรหัสผ่านใหม่ไปกับ ผู้ใช้งานของเรา แล้วก็ให้เขาเข้าไป แก้ไขรหัสผ่านนะครับ เพื่อให้ เป็นรหัสผ่านที่เขา รู้เพียงคนเดียวนะครับ อันนี้ก็คือการ จัดการผู้ใช้งานนะครับ ก็จะมี อีกเมนูหนึ่งก็คือ เมนูแก้ไขข้อมูลนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ สามารถแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ก็คือ คำนำหน้านะครับ ชื่อตระกูลภาษาไทยนะครับคำนำหน้าชื่อตระกูลภาษาอังกฤษ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขบทบาทได้นะครับ แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเราไม่เปลี่ยนนะครับ เป็นโรงเรียนเดิมนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนบทบาทให้เขาจากนายทะเบียนเป็นครู หรือว่าเป็นผู้ดูแลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ข้อมูลที่เปลี่ยนก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกหลังจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค นะครับ ในการค้นหาผู้ใช้งานนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ว่าจะดูรายละเอียดข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่าน หรือว่าแก้ไขข้อมูลนะครับ นอกจากวิธีที่เราจะเลือกจากบทบาทแล้วเนี่ยฮะเราสามารถที่จะ ค้นหานะครับ ค้นหาไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอีเมล หรือว่าบัตรประชาชนก็ได้นะครับโดยปกติถ้าเป็นวิธี ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นค้นหาจาก เลขประชาชนนะครับ หรือว่าจากอีเมลนะครับ เราสามารถที่จะ ป้อนอีเมลเพื่อค้นหาได้นะครับบางทีผู้ใช้งานเนี่ยเขาลืมรหัสผ่านนะครับเขาสามารถแจ้งอีเมลหรือเลขประชาชนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูอันหนึ่ง นะครับอันนี้ค้นหาจาก อีเมลนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าในการจัดการผู้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหานะครับแบบบทบาทหรือการค้นหาด้วย อีเมลหรือเลขประชาชน หรือว่าข้อมูลชื่อตระกูลนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะ จัดการผู้ใช้ได้นะครับ กรณีที่ ผู้ใช้เยอะๆเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นโรงเรียนที่ คุณครูไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถ เลื่อนหาได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ จัดการผู้ใช้ของเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ